สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
มาพบกันมื้อนี้ตอนสายๆ วันที่
14 ครับ
14 วันเข้าพรรษา
14 วันพฤหัสครับ วันนี้ พิกัดอำเภอแม่ออนครับ จังหวัดเชียงใหม่เนาะ
จ้า
นี่เฮาก็มาเลาะเห็ดต่อครับ
มื้อนี้ก็สิพาไปหาเห็ดจ้ะ เห็ดเผิ้งกำลังออก เห็ด ได้ข่าวเห็ดระโงกกำลังออกคือกัน ได้ติดพ้อหลายบ่หลาย มันก็ออกห่างๆ คือเฮาเห็นนั่นแหละจ้ะ สี่ห้าดอกนี่เนาะ ไป เฮาก็ไปลุ้นกันเลยจ้า
เห็ดผึ้งตัวเนาะ
จ้ะ ไป
ไป ไปนะ ปาไปเลย เห็ดผึ้งขาแข็ง
เห็ดผึ้งขาแข็ง แกงแซ่บแซ่บเลยพี่น้อง เห็ดเนี่ย ตอนนี้มักขนาดเลย โอ้ย เน่า
โอ้ย บานนะครับ
นี่ดอกนี้ บานแล้วจ้ะ
โอ้ย พี่น้อง
โอ้ย ฝนยังตกใส่เพิ่นเนาะ
นี่ได้อยู่เนาะ พี่น้อง
เห็ดดิ ได้อยู่ อันนี้แซ่บแซ่บพี่น้อง แกงนี่นะ
นั่นเฒ่าแล้วครับ
นี่เฒ่าแล้ว
ชราภาพละ เห็ดผึ้งดำครับ
อุ้ย ดอกใหญ่จะว่าแต่มึง แม่นดอกน้อยๆ เลย เห็ดผึ้งดำก็ได้
ได้น้ำฝนเนาะ
โอ้ แกงแซ่บคือกันเด้อจ้ะ เห็ดอันนี้ เพิ่นได้ฝน เพิ่นบานไว้ ดอกเห็ดมีแต่ดอกแบบ <laughs> อลังการ เห็นหม่องละหน่อยเนาะ
เห็ดผึ้งไข่ครับ สองดอก
สองดอก
ดอกลาก็
บ่ โอ้ บ่
บ่ลาเนาะครับ
สวยงาม
งามอยู่ครับ
นี่จ้ะ สวยงามมาก มื้อนี้เห็ดเฮามีแต่ดอกอวบๆ อีกละ
ผึ้งไข่แหมดอกครับ
เริ่มออกแล้วเนาะ เห็ดผึ้งไข่ ทางลุ่ม ตาทางลุ่มเริ่มออกแล้วจ้ะ นี่กำลังมามื้อนี้เนาะ งามๆ เลยเนาะจ้ะ สีแดงมาละ ผึ้งแดงจ้า ดีขาบ่เน่าเนาะ ดอกงามเลยจ้ะ ดอกงามๆ เลย มีกี่ดอก ขาอย่างเน่าเนี่ย โอ้ หลายดอกอยู่ตัวนี้ ว้าย พูดนะ ดอกกำลังแกงแซ่บแต่จังซี่นะ ก็ออกเรื่อยๆ เนาะ หม่องนี้เนาะ ดีแล้ว มาวันไหนให้ได้เก็บวันนั้นเนอะ เห็ดเอ้ย อันนี้เห็ดผึ้งแต้จ้ะนี่ แกงแซ่บคือกัน อันนี้บ่แม่นเห็ดผึ้งขมเด้อจ้ะ อันนี้หวาน
ละโงกจิ๋วครับพี่น้อง
<laughs> ยังไม่เริ่มมันเนาะ หนึ่งดอก สัญญาณที่ดีจ้า รอมาหลายมื้อละ สาด
ป่านี่กำลังเจอดอกเดียวเนาะ นี่สาด
สีคือกัน
เจอเห็ดก่อแดงครับ
ลงมาทางใดนี่เห็ดก่อแดง ทุกเทื่อบ่เคยเก็บเนาะ ทางนี้เนาะ ละโงกเหลืองก็มา
เอารุ่นจิ๋วออกก่อนเนาะ รุ่นใหญ่ๆ ไว้รอสัก 3-4 วัน <laughs> เจอดอกเดียวนะป่านี้เนาะ กำลังเจอเห็ดก่อแดงครับ
จุ่มงามอยู่เนาะ
เจอแล้วครับ เห็ดธรรมชาติ
ดอกงามๆ โอ้ย เพิ่นยังออกจังซี่เนาะ ออกจังซี่พอสิเน่าเลย
ออกครับ
แมงกิน
เห็นลับมันเนาะ
มันออกหน่อยจ้ะ แมงกินมัน
ขมิ้นครับ
ขมิ้นเหลืองอ่อนเนาะ ขมิ้นนี่ ขมิ้นดอก ขมิ้นน้อย ไม่ใหญ่เหมือนวันนั้นนะเนาะ นี่เป็นขมิ้นเล็กไม่ใช่เหรอ เห็ดละโงกสวยๆ ไข่อยู่ โอ้ย สองไข่ นี่จ้ะ เห็ดผึ้งตอง ยังงามอยู่ เห็ดเขาขาขน ว้าย เกือบแม่นกิ้งกือ แย่งอาหารเพิ่นหัว
เจอแล้วครับ ยุง
อยากเน่า
ดอกเดียว ขายาวขนาดไหนครับ
หม่องนี้งาม <laughs> ขาอ้วน ขาใหญ่ เห็ดผึ้งเขาบานแล้วจ้ะ ถืกฝน เอาเปลี่ยนตาใหม่ก่อนเด้อ <laughs> ตานั่นเอาไว้รถ นั่น เฮานี่เห็นเทื่อละดอกเนาะ เห็ดผึ้งเขา <laughs> มีแต่ดอกแบบบานๆ ฝนตกตั้งแต่แล้วเนาะ เจอหมอกอีหมอกอีเนาะ เหมาะเหมาะเหมาะ
เจอแล้วนกยูง
มันเจอเห็ดผึ้งสาด เห็ดผึ้ง
นกยูงเนาะ
นกยูง เห็ดผึ้งตองก็เห็นแหน่ ได้น้อยๆ เนาะ เห็ดผึ้งไข่ รวมๆ หลายอย่างอยู่จ้ะ น้องผึ้งตอง
เหลือง
สองดอก ผึ้งขาเน่าจ้า เห็ดผึ้งเขา
ละโงกครับ สองไข่ ไข่จุมุจิมิ
ดอกเฮา
เห็ดผึ้งไข่ เห็ดผึ้งขาว
ขาหนุ่ม รสชาติอร่อยเด้อจ้านี่ หวานหอม กอแดงหนึ่งดอก อันก้อนหลงบ่นี่คือออกบ่ทันหมด โชคดีเนาะ
สองตุ้ม
ที่ยังบ่บานเนี่ย มื้อนี้รู้สึกว่าเจอละโงกเริ่มหลายแล้วเนาะ ทั้งอันนี้
พี่น้อง
นี่ฝนตกกำลังแล้วใหม่จ้ะนี่ เห็นบ่ นี่
สีแดงงามเนาะ
ฝนมันรินเทาะแทะเทาะแทะเนาะ สีแดงงามเนาะ เห็ดขาเน่าจ้า บานละ
ตัดออกเยอะหน่อยครับ เน่าเนาะ
อุ๊ย อุ๊ย ยังดอกแข็งอยู่จ้ะนี่ ได้อยู่ เอ้ย ผึ้งข้าวใหญ่ อย่าเน่า โอ้ย เน่าอีกจนได้ ฉายาเห็ดผึ้งขาเน่าของเรา เอ๊ะ อันนี้ตัดสูงเหมือนมะนาว นี่ผึ้งตองดอกงามๆ เลยจ้ะ งามเลยจ้ะ เสียงแม่บ่ดังบ่ หาเพิ่นได้น้ำฝนนี่ตังเพิ่นใหญ่พี่น้อง อุ้ย ดอกนะ
ดอกสมบูรณ์เนาะ
สาธุโท
โอ้ มีซ้ำงามครับนายนะ
มีซ้ำงามอ่ะ
โอ้ บานสวย
สวยอยู่ ขาก็เป็นแมงกันนี่
ผึ้งไข่ เห็ดผึ้งขาว สีงามๆ ครับ อ้าว
ดอกมันหน่อย
อันนี้จัดการ
แดงกอ เอ้ย ไม่ใช่ แดงขาลาย <laughs> เก็บเห็ดแดงกอหนึ่งกั่ง ลืม
เก็บเห็ดแดงกอหลายวันครับ
เห็นเห็ดแดงขาลาย เห็ดเผลอ <laughs> แดงกอหมดนะ <laughs> พร้อมหรือยังวะ นี่ เกือบแม่นอันนี้ละ นี่ ได้เก็บเห็ดหมดเขาในเขาคือกันเด้อจ้านี่ นี่เขาใหญ่ของแท้นี่ ได้ขาเน่า เก็บได้หน่อย <laughs> ไผจ้า ดอกงามเนาะ บ่าวไทยเนาะ
งามอยู่ครับ
อ่อนเห็ดเผิ้งเขา
ดีแล้วนะดอกนั้นนะ ดีดอกเดียวครับ
โอ้ย ดูสิ ขอให้เก็บเห็ดเผิ้งเขาใหญ่ๆ แบบนี้เป็นหมู่ๆ เนาะจ้ะเนาะ เห็นหอยอยู่ เนี่ย มันได้บ่ ตอนนี้ก็บ่ได้แล้วจ้ะ
ได้ดอกเดียวครับ ดอกบาน <laughs> บานแข็งอยู่เนอะพี่น้อง
บานใหญ่บานแข็งอยู่จ้ะนี่ บ่ทันเปื่อย เห็ดเผิ้งเขาเนี่ย ยังมาดอกใหญ่เลย เพิ่นได้น้ำฝนเนาะ อมน้ำมันเลยอันนี้ไว เห็ดเผิ้งเขาจ้า จะบานนะ มีดอกแฝด แกงได้อยู่จ้ะ มันบานแต่มันก็แข็งเนาะ อุ้ย นี่ดอกนึง นี่จ้ะ โอ้ย คือบ่ได้เก็บเป็นจุ่มๆ คือเพิ่นแน่เนาะ เนาะจ้ะ เก็บคือทางพะเยาเพิ่นคือเป็นตะม่วนเด้ <laughs> บ้านสาวแนทยังมาออกหน่อย นี่มันเห็ดเผิ้งเขานะ ขามันแข็งดีนะจ้ะเนี่ย สูงยาวขนาดเลย เพิ่นได้น้ำ <laughs> คือมีหน่อยเนาะ นี่จ้ะ เห็ดเผิ้งเขาเท่านั้นเลยนี่ แต่มันบานหมดละ มันถืกฝนมื้อนี้
ดอกงามอยู่นั่นครับ มีครับ
เริ่มออกละ นึ่งกับน้ำพริกเนาะจ้ะ แซ่บบ่บ่าวไทย
แซ่บอยู่
ถามเจ้าบ้านเบิ่ง
อันนี้งัดๆๆ นะครับ
เอานึ่งเนาะ
อันนั้นเอาหมกเอาแกงก็ได้
ผัด
ผัด
เป็นหยังเป็นหยังอยู่
งามเลยเนาะ
นี่ถ้ามันดอกใหญ่แท้เนาะ เป็นขมิ้นหลวงว่ะอันนี้ เขาฮ้องขมิ้นหลวง ที่เฮาเก็บมื้อเช้านี้
ขมิ้นน้อย
ขมิ้นน้อย จ้ะ เสียดายขา นี่พี่น้อง ดอกบ่ทันโตเต็มที่นะเนาะ ดอกเพิ่นสิใหญ่ เน่าแล้วจ้ะนี่ เดี๋ยวจะดอก ดอกมันก็หมุนหมด หนวดหมด โอ้โห นู่นดอกนึง อ้าว มื้อนี้แดงขาลายงามเนาะจ้ะเนาะ ดอกงาม
อ๋อ ตุ้มๆ เนาะ
ดอกน้อยๆ ออกอีกก็มีอยู่ หาอยากเงา
เนาะ เห็ดก่อแดงจัดเหมาะก่อน ตอนนี้ลงไปข้างล่างนะครับ มาตีเหมาะกับเขานี่ งาม นกยูงครับนี่ งามๆ เลยนี่ สามดอกด้วยกันเนอะพี่น้อง ดอกครับ งามๆ ครับ ลงไปเก็บนะครับ สามารถลงไปมันได้ ดอยมันชัน
ตึงออกเรื่อยๆ อยู่เนาะ เห็ดนี่กำลังออกใหม่ สรุปผลงานช่วงเช้าของเฮามื้อนี้จ้า กะหมานอยู่เนอะจ้า
ช่วงเช้า แต่มาก็สายแล้วเนาะ
<laughs> เช้าสายๆ เช้าสายๆ เครื่องตอน
วันนี้ได้หลายอยู่นะครับเนาะ
ฝนโทแทะโทแทะอยู่นี่จ้ะ
ครับ ฝนตกตั้งแต่เช้าแล้วครับเนาะ อันนี้เห็ดผึ้งครับเนาะ เห็ดผึ้งนกยูง เห็ดผึ้งไข่
โอ้ย เห็ดรวมๆ
เห็ดรวมๆ ครับวันนี้ เห็ดก่อแดงก็มีเนาะ
เผึ้งไข่ ผึ้งแดง ผึ้งเขา ผึ้งไข่ ผึ้งแดง ผึ้งนกยูง ผึ้งสาด โอ้ย หลายอย่าง แต่อันนี้ <laughs> เห็ดอันนี้เห็ดนานาชนิด
เห็ดนานาชนิดเนาะ
สมปี สมปี ไป จะได้ ไป สาวแนท ครับ บ่าวไส้กลับบ้านก่อนละเด้อจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์เนอะ กดติดตามคนมักเลาะป่าบ่าวเหนือพาลุยนะครับ กดกระดิ่งเพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆ ของคนมักเลาะป่านะครับ บ่าวเหนือพาลุยนะครับ คลิปใหม่ๆ ต่อไปเนาะ สำหรับคลิปวันนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า ไว้เจอกันใหม่นะเจ้า
เจ้า
มื้ออื่น วันฮือ <laughs> วันฮือ วันอื่นวะ นี่จ้า นี่งามๆ นี่ เห็ดแดงขาลายกะดอกงามๆ พี่น้อง มีแต่รังพอกินเนาะ ไป สาวแนทเมือก่อนเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปใหม่